ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆของวันพุธที่ 6 เดือนกรกฎาคม 2565 ครับ อันนี้ก็คือ บัวดินครับหรือว่าบัวสวรรค์ครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันแน่ครับ นี่ครับ มันก็ออกดอกไปแล้วชุดนึงครับ ที่โรยไปแล้วก็มีดอกใหม่แซมขึ้นมาผมยังไม่มีเวลามาตัด ใบมันออกครับจริงๆแล้วถ้าจะให้มันออกพร้อมกันเขา ต้องตัดใบมันครับ ตัดให้เสมอกันเลยครับเนี่ยมันก็จะแตกออกมาแล้วก็มีดอกพร้อมๆกันครับก็จะสวยงามครับ แต่อันนี้ผมเพิ่งจะปลูกครับมันเพิ่งจะแตกก็เลยไม่ค่อยได้ สนใจเท่าไหร่ครับเดี๋ยวปล่อยให้มัน แตกกอเยอะกว่านี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ วันนี้บรรยากาศท้องฟ้าก็มีเมฆ ดำๆลอยมาครับคล้ายๆว่าฝนจะตกมีเสียงฟ้าร้องตามมาด้วยครับแล้วก็มีลม เย็นๆพัดผ่านมาครับภายในสวนวันนี้เลิกงานมาถึงบ้านอันดับแรกก็ เก็บมะละกอสุกครับที่อยู่บนต้นแล้วก็ เข้ามาเก็บแก้วมังกร2ลูกครับที่อยู่ในสวน ก็มันสุกสีแดงแล้วครับกลัวมันร่วงครับ ก็ลูกเล็กๆครับแต่ว่าตอนเก็บผมไม่ได้ถ่ายครับ <laughs> ก็เหลืออยู่ ลูกเดียวครับ ยังเขียวๆอยู่ก็ไม่รู้จะโตแค่ไหนครับเพราะว่ามันไม่ได้บำรุงครับ นี่ครับต้นเคลที่เหลือจากการปลูกในกระถางหน้าบ้านผมก็เอามาปลูก แซมไว้ตามแปลงมะเขือเทศแถวนี้ครับ ตรงนั้นครับก็ไม่รู้ว่าปลูกทีไปหรือเปล่า ขี้เกียจหาที่ปลูกครับก็เลยปลูกสุมๆกันไว้ที่ตายไปก็มีครับนี่ครับ แห้งตายไปน่าจะเป็นที่ต้นกล้ามันอาจจะไม่สมบูรณ์ อะไรสักอย่างครับแล้วก็ มีหอยทากกินไปด้วยครับที่หน้าบ้านครับ แล้วก็ปลูกใส่กระถางตรงนี้นะครับเหลือๆครับ <laughs> ความจริงก็อยากจะปลูกผักอย่างอื่นครับไม่ได้ตั้งใจว่าจะปลูกเคลหรือแครอะไรสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันยังนึกไม่ออก แล้วแฟนเขาดันมือเร็วครับ ไปสั่ง ต้นเคลมาครับ ก็เลยต้อง จำเป็นว่าต้องหาที่ปลูกครับ ปลูกแบบ มั่วๆไปครับ <laughs> ก็พาชมบรรยากาศสวนตอนเย็นๆแค่นั้นแหละครับ อันนี้คือดอกกุ้ยช่ายครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นดอกแล้วก็เม็ดร่วงเรื่อยเฉอยครับ ไม่ได้เก็บครับ แล้วก็นี่โหระพาในกระถาง อันนี้กินจน คุ้มแล้วครับ มันนานแล้วครับ ตอนแรกใบมันก็ใหญ่ครับ เขาบอกว่าจะให้มันทนทานพวกใบกะเพราใบโหระพาก็ต้องหมั่นเด็ดดอกมันทิ้งครับ ไม่งั้น ถ้ามันมีดอกแล้ว ใบมันจะเล็กแล้วก็มันจะตายครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นกุ้ยช่ายครับ ที่ปลูกในกระถาง ก็กินไม่ทันครับ ปลูกแค่นี้แหละครับ <laughs> กินไม่หวาดไม่ไหวครับ ทั้งเอาไปดอง ทั้งเอาไป ใส่ผัดก๋วยเตี๋ยว เอาไป ทำเป็นผัดสารพัดครับ ก็ ตัดปุ๊บมันก็งอกปั๊บครับ พวกนี้ครับ ปลูกครั้งเดียว ทีเดียวก็คุ้มหลายปีครับ เป็นผักที่อายุยืนมากครับ แต่บางคนก็ไม่ค่อยชอบกินครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ แต่เขาบอกว่ามันก็มีประโยชน์ มากเหมือนกันครับ คือบำรุงตับครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ที่แน่ๆก็คือใครกินเข้าไปก็กลิ่นปากแน่นอนครับ อบอวนแน่นอนครับ กลิ่นของกุ้ยช่ายครับ ภารกิจของผมวันนี้ ผมคิดว่าผมจะมา รื้อข้างหลังกระท่อมนี่ครับ เพิงหมาแหงนตรงนี้ครับ ใต้ต้นสะเดานี่ครับ ใต้ต้นสะเดานี่ครับ กะว่าจะรื้อให้มันโล่งๆครับ รื้อ ไม้ไผ่ให้มันเป็นระเบียบแล้วก็ มารื้อ กองฟืนตรงนี้ครับนี่ครับ ที่ผม ตัด สุมไว้ นานแล้วครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับจำไม่ได้เลยครับ <laughs> ตัดจามจุรีแล้วก็มาเลื่อยทำเป็นฟืนนะครับ คือมองดูแล้วมันจะรกๆครับกะว่าจะทำบริเวณร่มสะเดาด้านนี้ให้มันโล่งๆครับ แล้วก็จะขนมาไว้ตรงนี้ครับ แถวนี้ครับ เดี๋ยวจะเคลียร์ก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าครับวันนี้ ก็เอาเท่าที่ว่าเวลามันจะอำนวยครับ เพราะว่า มันก็จะมืดแล้วก็ฝน ก็ทำท่าว่าจะ ตกครับแค่ทำท่าครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตกหรือเปล่า แต่ผม คิดว่าคงจะไม่ตกครับแบบนี้ครับ <laughs> เสียงฟ้าร้องครับ ครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรอะไรก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ